อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ลีกล่าเจ้า Indominus Rex Gen สอง ก็เปิดแล้วนะ ตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับแปดโล่ทองเนาะ คิดว่าชนะแค่ครั้งเดียวก็น่าจะได้ขึ้นนะครับโอเคไปดูของรางวัลกันดีกว่าเนาะ ของรางวัลอย่างแรกเลยเป็นฟิกนะครับ เออเป็นฟิกดินเอม่วงเงินเขียวอาหารเนาะแล้วก็การ์ดเจ้า Indominus Rex Gen สอง นะครับเป็นตัวม่วงไฮบริดเนาะไม่ใช่ม่วงวิบวับนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปล่ากันเลยดีกว่า ตัวพี่ตัวเก่งๆก็ยังไม่ได้ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะแต่ เท่าที่พี่ดูเนี่ย เอ่อคนมาตีอ่ะค่อนข้างจะเยอะนะไต่ระดับค่อนข้างจะยาก แต่ตัวพี่ค่อนข้างจะเยอะตัวแรกเอา นี่ละกันไม่ดีอ่ะ เอานี่ดีกว่า โอเค ตัวที่สองกินพืชนะครับ นี่ตัวแดงพี่ยังเหลือเพียบเลยนะ โอเคเอาอะไรดี อีกัวโนดอนอีกัวโนซูคัสละกันนะครับ โอเคแล้วก็ตัวสุดท้ายกินเนื้อหลีกล่าเจ้า Indominus Rex Gen สอง เราก็จะต้องใช้ เอ่อ Indominus Rex Gen หนึ่งแล้วกันเนาะ อ่ะพี่มีอยู่สองตัวนะครับเดี๋ยวพี่ว่างๆจะไปอัพเป็นร่างสามแล้วนะ ทั้ง Gen หนึ่ง Gen สอง Indominus Rex เนี่ยพี่เคยทำคลิป Level Max ไปแล้วนะแต่ตอนนี้ในส่วนของพี่มีเท่าที่เห็นนั่นแหละเพราะว่าเอาไปไฮบริดเป็น Indoraptor กันไปหมดแล้วนะเป็นตัวแดง โอเคเราชาร์จได้นะขอชาร์จก่อนเลย ของเขามีสองแต้ม แล้วเปลี่ยนตัวนะ ตีด้วยหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราก็ ป้องกันสักหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็ชาร์จไปเฮ้ย จริงๆไม่ต้องป้องกันก็ได้นะเพราะว่าเขามีแค่สองแต้ม อ่ะไม่เป็นไร รอบนี้ชนะอยู่แล้วนะ แถมจะได้ใช้ท่าไม้ตายด้วย ไม่ทำอะไรนะครับ โอเคงั้นเราก็ ขอชาร์จสี่โจมตีหนึ่งเลย ไม่เข้าไม่เป็นไร ตอนนี้เขาสี่แต้ม แล้ว อุ้ยตีมาแค่หนึ่งเองเหรอ โอเค งั้นเราก็ ชาร์จสี่โจมตีสี่ไป เข้าสองแต้มนะ โอเคครึ่งหลอดครึ่งหลอด ตอนนี้เข้าห้าแต้มนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าตีมาแล้วจะตีมาหมดเนาะ ห้า มา โอ้โห เห็นไหม มีกักไว้หนึ่งด้วย อีกัวโนซูคัสลงสนามมา เราก็จัดเผื่อไปหนึ่งแต้ม แล้วก็ชาร์จที่เหลือป้องกันไป เข้าสองก็ไป นอนสิครับ เอาหัวสะบัดไปเลย เจ้าสุพันโนไททัน มีสี่ แล้วก็ตีมาหมดสี่นะครับ เข้าเราสามเรานอน โอเค มาแล้ว indominusrex Gen หนึ่ง มาแล้วครับ เลเวลยี่สิบนะ เดี๋ยวก็จัดได้เลย แล้วก็ป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป ได้ใช้ท่าไม้ตายแน่นอน เจ้าบัมปี้โดนแน่ โอเค บัมปี้ของเขาลงสนามมานะครับ ออร่าเขียวมันเลย มีสี่ ตีไหม ตีไม่ตียังไงก็โดนนะครับ เจ้าบัมปี้ เราป้องกันไว้แล้ว ไม่นอนแน่นอน สี่แต้มนี้ เอ้ย โห ไม่ตีเลยอ่ะ จะหมดเวลาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจัดเลย แปดแต้มไป เข้าห้าแต้มนะครับ คำรามก่อน แล้วก็ ตบซะ ตบซะ กัดอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ ชนะไปอย่างสวยงาม indominusrex Gen หนึ่ง เลเวลยี่สิบเนาะ สามร้อยสี่สิบสอง แต้มนะครับ อันดับขึ้นมา อันดับ เก้าสิบแปด โล่เพชรแล้วนะ โอเค รับของรางวัลจะได้ ได้ ได้อาหารไม่เป็นไร โอเค ไปต่อ เรายังเหลือ indominusrex อีกหนึ่งตัว เอ่อ เอ้ย ครึ่งบกครึ่งน้ำก่อนดิ เอาครึ่งบกครึ่งน้ำตัวไหนไปแท้งดี เอาเจ้า นี่เลยแล้วกัน โอเค แล้วก็กินพืชนะ กินพืชก็ เอาตัวไหนดี ซิโนเลยแล้วกัน แล้วก็ indominusrex อยู่ นี่ โอเค มา รอบที่สองนะครับ โอเค จะเจอตัว คิดว่าไม่น่ามีปัญหาหรอก เพราะตัวที่พี่จัดก็ค่อนข้างจะเก่งแถมเขากินพืชสองตัวสบายๆเลยรอบนี้ ตัวแรกก็แพ้ทางเราด้วย เพราะฉะนั้นก็ ชาร์จก่อนได้เลย ของเขาสอง คาดว่าจะเปลี่ยนตัวนะ สเตโกเซราทอปมาแล้ว โอเคมา แล้วก็โจมตีมาหนึ่งเลย โอเค เดี๋ยวเราก็ขอป้องกันสักหน่อยแล้วก็ชาร์จต่อ สองแต้มนี้ สอง ยังไง ตีมาสองนะครับ เข้าหนึ่ง โอเค จริงๆก็จัดการได้เลยนะ ไม่เอาดีกว่า ไป ค่อยๆตอดไป สะสมแต้มให้ indominusrex เนาะ โอเค อันนี้เขาสามแต้มนะ แล้ว ตีมามะ ตีมาหมดสามเลย โอเค เรานอน แต้มเขาหมดแล้วนะครับ ซิโน ลงมา ก็จัดเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ สามแต้ม แล้วก็ชาร์จเลยเนาะ ที่เหลือป้องกันไป สามแต้มไปนอนซะเรียบร้อย เจ้าเมเทลองนะครับ มีสี่ สี่แล้ว ตีไหม สีนี้ ไม่ตีนะ ไม่ตีงั้นเราตอดเนาะ เราก็ขอชาร์จสี่โจมตีสี่ไป เข้าสองแต้ม โอเค ครึ่งหลอดนะครับ ตอนนี้เขาหกแต้มแล้ว หกแล้วจัดมาเลย จัดมาหก อย่ากัก โอเคครับ เขาจัดมาหกนะ เรานอนไม่มีปัญหาครับ มาแล้ว indominusrex Gen หนึ่ง เลเวล ยี่สิบ เราก็จัดไปเลย สองแต้ม ป้องกันก็สองก็พอ ชาร์จไป สองแต้มไปนอนสาหางสะบัดเลย สเตโกเซราทอป มีสี่ แล้ว ตีไม่ตีก็โดนนะครับ โดนตบซ้ายตบขวา ไม่ทำอะไร โอเค จัดท่าไม้ตายสิครับ แปดแต้มไปเลย จะรออยู่ใย คำรามก่อน คูไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ตบ หนึ่ง ตบ สอง แล้วก็กัด สาม เรียบร้อยครับ ชนะไปอย่างสวยงามต่อเนื่องกันเลย ได้ไต่ระดับในโล่เพชรอีกเนาะ คะแนนเพิ่มกลายเป็น สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนนะครับ อันดับ เก้าสิบเอ็ด รับของรางวัลจะได้ ได้ ได้เหรียญเนาะ ได้ละของรางวัลไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย โอเค เดี๋ยวไปรับ ดี เอ็น เอ แดงน่ะ ได้มานะครับ ในการขึ้นโล่เพชรเนาะ โอเค ตอนนี้ลีกล่าเจ้า Indominus Rex Gen สอง ก็เปิดแล้วนะครับ น้องๆใครที่ยังไม่เคยปลดล็อกเจ้าตัวนี้ก็เชิญชวนมาตีลีกนี้นะครับ ได้ปลดล็อกด้วยเนาะ แถมประหยัด ดี เอ็น เอ ม่วงในการไฮบริดหรือฟักเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ